สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิม Better Story Podcast ค่ะ ในช่วงของ BrowseBook ในวันนี้นะคะ อิงก็มีหนังสือนิยายนะคะ ที่แบบ สดใสแล้วก็หอมน่ากินนะคะ มาฝากกันนะคะ วันนี้นะคะกับหนังสือนิยายที่อิงจะมารีวิวนะคะ เป็นนิยายนะคะ สัญชาติเกาหลีค่ะ ที่มีชื่อว่าร้านขนมอบเวทมนต์หรือว่า TheWizardbakery นะคะ ผลงานจากนักเขียนที่มีชื่อว่ากูบยองโมค่ะ ไม่ค่อยเก่งภาษาเกาหลี ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อนักเขียนถูกหรือเปล่า <laughs> ค่ะ ก็นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าทำไมอิงถึงหยิบเล่มนี้มาเนาะ สำหรับร้านขนมอบเวทมนต์นะคะ ขอบอกเลยนะคะ ว่าโดนตกมาเนี่ย ด้วยชื่อหนังสือเลยค่ะ ปกติส่วนตัวอิงเนี่ย ไม่ค่อยถูกจริต นี่ส่วนตัวนะคะ ไม่ค่อยถูกจริตกับการอ่านสำนวนของนิยายสัญชาติเกาหลีเท่าไหร่ค่ะ แล้วอิงนะคะ ก็มีปัญหานะคะ กับการจำชื่อตัวละคร <laughs> ที่เป็นชื่อเกาหลีด้วยนะคะ ตัวส่วนตัวเนี่ยเหมือนอ่านแล้วจะแบบงงๆว่าแบบชื่ออะไรยังไงไม่ค่อยทำให้เหมือนกับอ่านแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยประติดประต่อไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่นะคะสำหรับนิยายเกาหลีที่ผ่านมา แต่ว่าเล่มนี้นะคะ หน้าปกเนี่ยมันก็น่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่องก็น่าสนใจด้วยนะคะ ก็เลยถูกหน้าปกนะคะ แล้วก็ชื่อเรื่องเนี่ยตกมาจนได้นะคะ กับร้านขนมอบเวทมนต์ค่ะ ภาพรวมนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าอิงยังไม่ค่อยคุ้นชินกับสำนวนการเล่าเรื่องในแบบของเอ่อประเทศเกาหลีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชื่อตัวละครเนี่ยมันก็ทำให้อิงมีปัญหาในการ <laughs> ในการอ่านแล้วจำแล้วก็จะงงๆนะคะ นี่เป็นปัญหาส่วนตัวที่อิงต้องแก้เองนะคะ แต่อิงก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองนะคะ ให้อ่านเล่มนี้ให้จบจนได้ค่ะคือเนื้อเรื่องคร่าวๆของเล่มนี้เนี่ยร้านขนมอบเวทมนต์เนี่ยนะคะ คือเล่าว่ามีร้านขนมอบลึกลับแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชื่อร้านเนี่ยว่าร้านขนมแห่งเวทมนต์เลยนะคะ ซึ่ง มีการเล่าว่าดำเนินการโดยผู้จัดการคนนึงนะคะ ซึ่งผู้จัดการร้านเนี่ยก็เป็นพ่อค้าด้วย เป็นพ่อมดด้วยนะคะ two in one เนาะ แล้วก็เป็นคนที่สร้างสรรค์เมนูขนมเวทมนต์ต่างๆที่น่าสนใจออกมาขายค่ะ ส่วนตัวเอกอีกคนนึงนะคะ ก็คือเด็กชายคนนึงนะคะ ที่ พูดติดอ่างค่ะ และชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะระหกระเหินนะคะ แล้วก็ต้องผจญกับปัญหาของความขัดแย้งในครอบครัวของตัวเองอย่างมากเลยนะคะ โตมาสักพักหนึ่งก็กำพร้าแม่นะคะ โตมาอีกสักพักหนึ่งพ่อก็แต่งงานใหม่นะคะ เขากับแม่เลี้ยง แล้วก็ลูกสาวที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยงเนี่ย ก็ไม่ถูกกันเท่าไหร่อีกนะคะ ทำให้ชีวิตของเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์นะคะ ที่นำพาให้เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ไปเจอกับร้านขนมอบเวทมนต์แห่งนี้นะคะ ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาให้พลิกไปตลอดกาลเลยนะคะ เป็นหนังสือที่ไม่หนาเท่าไหร่นะคะแล้วก็เล่าเรื่อยๆนะคะและอิงก็ประสบปัญหากับชื่อถนนชื่อตัวละคร <laughs> ต่างๆแต่ความสนุกของเล่มนี้นะคะก็คือเมนูค่ะเมนูของขนมอบเวทมนต์นะคะที่เวลาบรรยายออกมาแล้วนะคะมันหอมน่ากินทะลุออกมาจากหนังสือเลยนะคะแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นขนมอบเวทมนต์นะคะก็คือเป็นขนมที่ได้ใส่คุณสมบัติทางเวทมนต์เข้าไปด้วยค่ะคุณสมบัติทางเวทมนต์แต่ละอย่างนะคะก็ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะคะเช่นว่าอันนี้กินแล้วมีเสน่ห์อันนี้กินแล้วคนรักจะกลับมาอันนี้กินแล้วคนที่เกลียดจะแบบ ซวยอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่หนังสือเล่มนี้นะคะดีไซน์ไอเดียมาทำให้เราแบบโอ้มันน่าจะมีร้านอย่างนี้อยู่จริงๆบ้างสักร้านหนึ่งนะคะคุณสมบัติทางเวทมนต์ที่อยู่ในขนมนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้ร้านนี้นะคะมีลูกค้ามากมายแวะเวียนมาซื้อขนมไปนะคะแล้วก็เอาไปใช้ในเรื่องต่างๆนะคะที่พ่อมดพ่อค้าคนนี้เขาคอยแนะนำนะคะแล้วก็มีการคอยเตือนสตินะคะถึงการใช้เวทมนต์แล้วก็ผลกระทบที่จะตามมาอยู่เสมออยู่ตลอดนะคะซึ่งก็มีตัวละครเสริมอีกหลายตัวนะคะที่เข้ามาซื้อขนมแล้วก็ประสบกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะต้องทั้งดีและทั้งไม่ดีที่ทำให้พ่อมดพ่อค้าคนนี้ต้องมาคอยแก้อยู่ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นนิยายแฟนตาซีอีกเล่มนึงที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าหอมน่ากินอ่านแล้วอยากจะแบบไปซื้อขนมมากินด้วยเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ quote นะคะที่อิงรู้สึกว่าเออเป็น quote ที่ เหมาะกับ เล่มนี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยนะคะดึงเราขึ้นมาระหว่างที่เรากำลังหลงมัวเมากับกลิ่นหอมของขนมนะคะทำให้เราได้ฉุกคิดว่าหนังสือเล่มนี้จริงๆแล้วอยากจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ ก็คือโค้ดนี้ค่ะ ใครบ้างใช้ชีวิตโดยตัดสินใจได้ถูกต้องเสมอชีวิตคุณไม่เคยตัดสินใจพลาดสักครั้งเลยเหรอคะ คืออิงรู้สึกว่าประโยคนี้ค่ะมันช่วยให้เรื่องราวในเล่มนี้ มันมีเหตุมีผลขึ้นมามากเลยอะค่ะอย่างเช่นบางคนนะคะที่ตัดสินใจมาซื้อขนมจากร้านเวทมนต์เพื่อเอาไปใช้ ทำอะไรต่างๆนะคะแล้วบางทีการตัดสินใจอันนั้นนะคะมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่พลาดก็ได้ คือเราไม่ควรจะใช้วิธีการทางเวทมนต์ตั้งแต่แรกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือว่าณตอนนั้นคือเรารู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราตัดสินใจจะใช้แล้วนะคะแล้วก็ เล่มนี้นะคะก็ยังตอกย้ำเรื่องของราคาที่ต้องจ่ายเนาะก็คือ การยอมรับผลของการตัดสินใจ ในการเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะอิงเลยคิดว่าเออเล่มนี้เป็นอีกเล่มนึงที่อ่านสนุกนะคะอ่านแล้วก็หิวขนมนะคะแล้วก็ให้ข้อคิดสอนใจได้ดีแล้วก็คนที่งงกับบริบทหรือสำนวนเกาหลีอย่างอิงเนี่ยนะคะก็ยังชอบแล้วก็อ่านสนุกอิงก็เชื่อว่าใครนะคะที่ชื่นชอบสำนวนของนิยายจากประเทศเกาหลีอยู่แล้วก็น่าจะชอบเล่มนี้ค่ะเป็นหนังสือใหม่นะคะน่าจะยังหากันได้ทั่วไปเลยค่ะกับ TheWizardbakery นะคะร้านขนมอบเวทมนต์นะคะโดยผู้เขียนที่มีชื่อว่ากูบยองโมนั่นเองค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Better Story Podcast มาอยู่เสมอนะคะ ถ้ามีหนังสืออะไรที่อยากให้อิงรีวิวนะคะ ก็ทักทายคอมเมนต์ inbox กันเข้ามาได้ในแฟนเพจ Better Story Podcast นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอฝากช่องรีวิวหนังสือนะคะ Inky's Book Packer ใครอยากดูเป็นคลิปอยากเห็นหน้าอิงนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้ใน YouTube นะคะ ชื่นชอบยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะให้คำแนะนำอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ อิงติดตามอ่านทุกอันแน่นอนนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณเช่นเคยนะคะ ไว้เจอกับอิงนะคะ BrowseBook แล้วก็ Better Story Podcast ได้ใหม่ในพอดแคสต์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้อิงขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ